คนที่เอ่อเรียกว่าอยู่แต่บ้านละกันไม่ได้ออกมาออฟฟิศเนาะก็จะทานวันละหนึ่งซองได้นะคะแต่ถ้าใครที่ต้องเดินทางออกจากบ้านออกมาที่ออฟฟิศเจอแสงสีฟ้าที่หน้าจอคอม
อืม เช่นเราขับรถหรือมานั่งออฟฟิศอย่างนี้ให้ทาน
อ่า ใช่แบบนี้ให้ทานวันละสองซองเช้าหนึ่งเย็นหนึ่ง
อืม อืม
นะคะแต่ถ้าใครที่เตรียมตัวที่จะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทะเลหรือกลับมาจากทะเลอย่างเงี้ยค่ะเราต้องการแบบเอ่อฟื้นฟูแบบเร่งด่วนสุดๆสามารถทานเช้ากลางวันเย็นครั้งละหนึ่งซองได้เลย
อืม ก็ไม่ได้มีกำหนด
ค่ะก็จะตกวันละสาม
คือหมายถึงว่าทานตอนไหนก็ได้
ตอนไหนก็ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วก็อ่าต้องกลืนเลย
อ่า ด้วยเทคโนโลยีค่ะคือตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้แน่นอนว่าจะต้องมีเทคโนโลยีที่เป็น เอ็น เอ ที อยู่แล้วนะคะที่เป็นไลโปโซมตัวนี้อยู่แล้วและที่เพิ่มขึ้นมาค่ะก็คือเทคนิคของการดูดซึมใต้ลิ้นค่ะ
อืม
การดูดซึมใต้ลิ้นก็คืออมไว้ใต้ลิ้น สิบถึงสิบห้า วินาทีนะคะก่อนที่จะกลืนเพื่อจะทำให้เกิดการดูดซึมเนี่ยที่เร็วที่สุดแล้วก็เข้าเส้นเลือดเข้าสู่หัวใจแล้วก็กระจายไปทั่วร่างกายได้เร็วขึ้น
อืม
Holy moly, moly, moly.